คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบอนุมัติกรอบวงเงินเยียวยาผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ในพื้นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ซึ่งก็จะมีการจ่ายเงินช่วยเหลือค่าครองชีพคนละ ห้าพัน บาท โดยมีหลักเกณฑ์และเงื่อนไขก็คือจะต้องเป็นพื้นที่ดำเนินการ ยี่สิบเก้า จังหวัด โดยกลุ่มเป้าหมายก็คือกลุ่มผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า และกลุ่มผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ที่มีสัญชาติไทย สถานะเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ในฐานข้อมูลทะเบียนประกันสังคมที่มีสถานะณวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ในเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด สิบสาม จังหวัด หรือณวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด สิบหก จังหวัด โดยกรณีที่เป็นผู้สมัครที่ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ในฐานทะเบียนประกันสังคมที่มีสถานะรอชำระเงินณวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วย ซึ่งผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ จะต้องไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม หรือมาตรา สามสิบเก้า และสำหรับผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ท่านจะต้องไม่เป็นข้าราชการหรือผู้รับบำนาญของกรมบัญชีกลางนะคะ ในส่วนของวิธีการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ จะโอนเงินให้ผู้ประกันตนผ่านบัญชีพร้อมเปย์เฉพาะที่ผูกบัญชีไว้กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ในส่วนนี้ซึ่งในการจ่ายเงินเยียวยา จะมีการโอนเงินให้ความช่วยเหลือกับผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ใน สิบ จังหวัดภายในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แล้วก็ก็ได้กำหนดให้จ่ายเพิ่มเติมใน สิบ จังหวัดอีกหลังจากที่ได้มีการลงทะเบียนและจ่ายเงินสมทบงวดแรกภายใน สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปแล้ว และใน สิบเก้า จังหวัดก็ต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนและจ่ายเงินสมทบงวดแรกไปแล้วด้วยภายในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าของมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับวันนี้ช่อง OM Channel ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆทางช่อง OM Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ